ถ้าทานยาความดันทุกวันจะทราบได้อย่างไรคะว่าความดันเราปกติโดยไม่ต้องทานยา อันแรกคือต้องมีเครื่องวัดความดันที่บ้านก่อน เวลาเราวัดความดันเนี่ยลองวัดดูอย่างเช่นตื่นนอนตอนเช้าอ่ะเราวัดท่านอนเลยนะหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนนอนลองวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ความดันเริ่มปกติแล้วนะครับ แล้วความดันเนี่ยเริ่มลดลงจนกระทั่งค่อยๆหยุดยาได้ เราก็จะสังเกตเห็นว่า ตัวความดันตัวบนเนี่ยมันจะต่ำกว่าค่าปกติ เช่นผู้ชาย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวบน ผู้หญิง หนึ่งร้อยสิบ ตัวบนนะครับ ถ้าความดันเริ่มต่ำลงอ่ะลองไปปรึกษาคุณหมอดูซิ อันนี้เป็นข้อที่สองนะครับ ปรึกษาคุณหมอว่าหนูสังเกตเห็นว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยความดันเริ่มต่ำลง หรือบางครั้ง มีอีกข้อหนึ่งก็คือมีลุกนั่งหน้ามืดนะครับ มีอาการคล้ายๆกับอ่อนเพลียง่ายนะครับ อาจจะเป็นจากความดันต่ำระหว่างวันก็ได้ เราก็ปรึกษาคุณหมอว่าขอลดขนาดยาลงสักครึ่งเม็ดหรือหนึ่งเม็ดได้ไหมแล้วก็ลองวัดซ้ำดู ถ้าความดันมันไม่กระเถิบขึ้นไปเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวบนสำหรับผู้ชาย และไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ ตัวบนสำหรับผู้หญิงเนี่ย ก็แสดงว่าความดันเราอาจจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นก็ได้นะครับ เช่นเราออกกำลังกาย เราลดความอ้วนนะครับ เรางดเค็มความดันอาจจะลดลงทำให้เราลดยาหรือหยุดยาได้ครับ แต่ถ้าเราดูไม่เป็นจริงๆ เราสามารถ จด ผลวัดความดันที่บ้านนะครับ เช้ากับก่อนนอนเนี่ย แล้วเอาไปให้คุณหมอเขาดูที่โรงพยาบาลได้ คุณหมอเขาดูปุ๊บเขาก็เห็นเลยว่าความดันแบบนี้ก็คือความดันดีขึ้นแล้วอาจจะลดยาได้ ความดันแบบนี้ความดันลดลงเพราะยาอย่างเดียวยังไม่หายนะ อันนี้อาจจะต้องกินยาต่อครับ มีคำถามเพิ่มเติมฝากไว้หลังไมค์นะครับ